สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เด็กคอม DIY นะครับ คลิปนี้จะมาสาธิต การทำงานของวงจรเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ ด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ pic หนึ่งหก F แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ หรือจะเป็น pic หนึ่งหก F แปดเจ็ดเจ็ด A ก็ได้นะครับนะ ซึ่งเป็นใกล้เคียงกันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะวงจรที่ผมได้พัฒนาขึ้นนะฮะ ก็จะมีเป็นแบบไฟบอกสถานะนะครับ เครื่องทำงานนะ ไฟหยุดนะฮะ แล้วก็ไฟกระพริบนะฮะ ใกล้หมดเวลานะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นมอเตอร์กระแสตรงนะครับสำหรับไว้หมุนนะฮะ ไว้ปั่นผ้านะฮะนะส่วนตัวนี้จะเป็น pic หนึ่งหก F แปดเจ็ดเจ็ด A นะครับนะซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะแปดบิตนะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับควบคุมมอเตอร์ และการทำงานของหลอด แอล อี ดี แล้วก็การแสดงผลนะนาฬิกาตรง เซเว่น segment ตรงนี้นะฮะนะแล้วเราก็จะมีสวิตช์นะเปิดปิดการทำงานนะประมาณนี้อ่ะผมจะสาธิตโปรแกรมให้ดูเลยละกันนะครับ ว่าวงจรตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็ไปตั้งค่านะครับ ไปเลือกไฟล์โค้ดที่ผมได้ compile เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะเป็นไฟล์ hex นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์เฟิร์มแวร์นะครับสำหรับอัปโหลดเข้าไปใน Microcontroller pic หนึ่งหก F แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ผมก็จะเปิดมันขึ้นมานะครับ จากนั้นผมจะตั้งเร่ความถี่นะครับ เป็นเร่สัญญาณนาฬิกานะครับ ผมจะใช้เป็น ผมจะเอาขั้นต่ำก่อนนะครับ เป็นหนึ่งเมกะเฮิรตซ์นะครับ ยิ่งเราใช้ความถี่ที่สูงค่าที่สูงขึ้นมาเท่าไหร่นะนาฬิกามันก็จะเดินเร็วเท่านั้นนะฮะผมจะเลือกเป็นตั้งที่หนึ่งเมกะเฮิรตซ์ไปก่อนนะครับ ทดสอบดูนะครับว่านาฬิกามันจะเดินเร็วหรือช้านะฮะอ่ะเรามาทดสอบกันนะฮะ เมื่อเราตั้งแล้วนะครับ ผมจะรันการทำงานของ Simulation ของวงจรทั้งหมดนะครับอ่ะตอนนี้มันจะขึ้นเลขศูนย์นะฮะ ผมเขียนโค้ดไว้ว่าให้มันทำงาน delay ที่ หกสิบ นาทีนะครับ ให้มอเตอร์ตัวเนี้ยหมุนที่ หกสิบ นาที ให้มานับถอยหลังนะฮะ จาก หกสิบ นะครับ นับลงมาเหลือศูนย์นะฮะประมาณนี้ เอาเรามาเริ่มเปิดการทำงานของวงจรกันนะครับ อ่ะตอนนี้ผมเผื่อไว้นะสาม สองวิเนี่ยตอนนี้ อ่ะโปรแกรม อ่าวงจรก็จะทำงานนะก็จะเริ่มนับ จาก หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่ามอเตอร์ตัวนี้จะทำงานนะครับ เมื่อมันครบคำสั่งของมันนะครับเมื่อมันไปที่เลขศูนย์นะครับมอเตอร์ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับแล้วไฟสถานะตรงนี้ก็จะบอกว่า ทำงานครบลูปแล้วนะครับคือทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะไฟตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับอ่าตอนนี้มอเตอร์ เครื่องซักผ้าของเรากำลังหมุนอยู่นะครับกำลังปั่นผ้าอยู่นะครับ โดยเราได้เขียนโค้ดให้มันว่าให้มันทำงานอยู่หกสิบ นาทีนะครับ คือหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเราตั้งเขียนโปรแกรมให้มัน ทำงานที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่านาฬิกาตัวเนี้ย มันจะ เดินไม่ตรงนะครับเพราะว่าผมใช้เลขความถี่ที่ ต่ำนะครับหนึ่งผมใช้หนึ่งเมกะเฮิรตซ์นะครับนะ การที่จะให้เราจะให้นาฬิกามันตรงกับเวลาตัวเนี้ย เราก็จะต้องอคำนวณ ค่าเลขความถี่นะฮะให้มันตรงกับสัญญาณนาฬิกาที่เราจะใช้นะครับนะ อ่ะตอนนี้ก็เหลือสี่สิบนาทีแล้วนะฮะ เหลือสี่สิบกว่านาทีแล้วนะฮะสี่สิบเก้าประมาณสี่สิบเก้านะฮะ ที่มัน เดินช้าเพราะว่าผมผมตั้ง ค่าเล่ไว้ ความถี่มันต่ำนะครับ ถ้าเราจะให้ ตรงเลยก็ เราจะต้องเปลี่ยนค่าของเลขความถี่นะครับตัวตัวนี้ คริสตัลตัวนี้ นะฮะ เราจะใช้สักประมาณสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าการจำลองในโปรแกรม Proteus นี้ก็มีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งนะฮะก็คือ นาฬิกามันไม่ค่อยตรงนะฮะ นะ เราจะจำลอง ถ้าเราจะทำในวงจรจริงเลยนะครับถึงจะ ได้ผลนะครับ โปรแกรม Proteus เป็นโปรแกรมแค่จำลองขึ้นมาเฉยๆนะครับว่านาฬิกามันจะนับถอยหลังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าตอนนี้เครื่องซักผ้าของเราก็จะปั่นผ้าไปนะครับนะ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะยังหมุนอยู่นะครับ เมื่อมัน เมื่อมันใกล้อ่า เมื่อมันใกล้จะหมดเวลานะครับไฟตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นไฟ วงจรนะครับไฟเลี้ยงวงจรนะครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาไฟตัวนี้ก็จะสว่างนะครับไฟแสดงสถานะเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น ไฟเมื่อ เครื่องซักผ้าทำงาน จนครบ ตามรอบนะครับที่เราตั้งไว้นะครับก็คือหกสิบนาทีนะครับ เมื่อครบหกสิบนาทีมันถอยหลังมาถึงศูนย์เมื่อไหร่นะครับไฟตัวนี้ก็จะสว่างมอเตอร์ตัวนี้จะหยุดหมุนไฟตัวนี้ก็ จะดับนะครับ จะกระพริบชั่วคราวแล้วก็ดับนะครับอ่ะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ อ่ะเราก็รอมันทำงานไปเรื่อยๆนะครับนะ ครับวงจรตัวนี้ก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในด้านงานต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ตู้ กดน้ำหยอดเหรียญนะฮะเอาไปประยุกต์ อ่ะตอนนี้นะฮะ เมื่อมันครบครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะนะ มันก็มอเตอร์ก็จะชะลอความเร็วลงนะฮะก็จะ ลดความเร็วลงนะฮะ แต่มันก็ยังทำงานอยู่นะครับมา อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะนะมันก็จะนับถอยหลังเรื่อยๆอ่าส่วนหลอดไฟตัวนี้ก็จะ กระพริบกระพริบเป็นการบอกว่า ทำงานได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ใกล้หมดเวลาแล้วประมาณนี้นะครับ นะ อ่ะสิบกว่านาทีแล้วนะฮะเหลือสิบกว่านาทีแล้วนะครับ เมื่อตรงนี้ถึงเลขศูนย์เมื่อไหร่นะฮะนะสองสองด้านนี้นะฮะ หลักหน่วยกับหลักสิบตัวเนี้ย ถึงเลขศูนย์เมื่อไหร่นะครับขึ้นศูนย์ศูนย์เมื่อไหร่นะครับ มอเตอร์ปั่นผ้าก็จะหยุดทำงานนะครับไฟตัวนี้ไดโอดตัวที่สองก็จะแสดงสถานะสว่างขึ้นมาทันทีนะ นั่นคือว่าเครื่องได้ทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะ โปรแกรมก็จะนับไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับ ถ้าเราอยากให้นาฬิกามันตรงจริงๆเลยนะครับให้เรา ใช้ความถี่ประมาณสิบเมกะเฮิรตซ์นะฮะ ตอนนี้ผมตั้งไปที่หนึ่ง หนึ่งเมกะเฮิรตซ์นะฮะเลขความถี่หนึ่งเมกะเฮิรตซ์มันจะ ให้สัญญาณนาฬิกาที่ไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับ การที่จะให้มัน ตรงเลยก็ แปดเมกะเฮิรตซ์สิบเมกะเฮิรตซ์เนี่ยใช้ได้นะครับค่าตัวนี้เราแค่เปลี่ยน ค่าเลขความถี่ตัวนี้เข้ามานะ อ่ามอเตอร์เครื่องปั่นผ้าของเราก็จะยังหมุนอยู่นะฮะ นะก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ามันก็จะทำงานนับถอยหลังไปเรื่อยจนครบ step ของมันนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ มอเตอร์ถึงจะหยุดหมุนนะครับนะ อ่ามันก็จะถอยหลัง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ เมื่อตรงนี้ครบ ศูนย์ ศูนย์ เมื่อไหร่นะฮะ มอเตอร์เครื่องซักผ้าก็จะหยุดทำงาน ไฟไดโอด ดี สอง ตัวนี้ก็จะสว่างนะฮะ เป็นการบอกว่า ได้ทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไฟตัวนี้สว่างนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ อ่ะตอนนี้มาที่สี่แล้วนะครับ สามนะ สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ อ่า ตอนนี้ครบศูนย์แล้วนะฮะ อ่า เมื่อครบศูนย์แล้วนะฮะ ไฟแสดงสถานะแจ้งเตือนก็จะบอกว่า ได้ทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ หมายความว่า มันครบตามรอบที่เราเขียนโปรแกรมเข้าไปให้ ไมโครคอนโทรลเลอร์ pic หนึ่งหก เอฟ แปด เจ็ด เจ็ด แล้วนะครับนะ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับ วงจรก็จะตัดการทำงานไปเลยนะฮะนะ ก็จะไม่จ่ายไฟให้มอเตอร์ตัวนี้นะฮะ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะหยุด นะฮะ เป็นการเสร็จสิ้นนะฮะ การซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าแบบตั้งเวลานะครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ ก็หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Channel ช่องเด็กคอม DIY ของเราด้วยนะครับนะ ขอขอบคุณครับ